สวัสดีครับวันนี้พบกับช่างเก่งนะครับ อันนี้พามาดูสามล้อเกษตรนะครับคันนี้นะครับ เพิ่งเสร็จนะครับ <coughs> โนวาครับ เทน่านะครับเพามัดด้านะครับ ฝาข้างยังไม่ใส่นะครับ เหล็กหมดนะครับ ก็ วันนี้จะมาขนเข่านะครับ มาลองขนเข่าเบิ่งว่ามันจะได้จักถุงเนาะ เพามัดด้าครับ เครื่องเทน่า นะครับสองจังหวะ เขาอยู่บูนครับตรงหน้าคุณครับ เดี๋ยวผมจะลองขนมังกรว่ามันที่ได้จักถุงครับทางกับบ่ค่อยดีปานใดหรอกครับ คันนี้สโลสองสั้นครับสโลหน้ากับสโลหลังเนาะ อันนี้ผมใส่แต่สโลหน้าเลยครับสโลหลังบ้านใส่ครับ เครื่องสองจังหวะนะครับ เครื่องเก่าครับเครื่องรถเก่า สอง สาม
เอาไปฝามัน
มันพ่อเราเลี้ยงท่านี่มันนี่ได้หลายบ่ ท่านี่นะ นี่ได้หลายบ่
สิได้10คือกันล่ะลูก
เกิดมา โอ้แตกเลย เอา
ตั้งแต่เปลี่ยนกับบ้านนี่ก็จะได้10ตรงแล้วเด้
ได้อยู่บ่ของมันได้หลายก็นั่นนะ
อันนี้สองชั้นเนาะ
ได้
แต่ว่าคือปีตายใส่เลยบ่
จับตั้งขึ้นเลย
เออมันฟังจุด
ได้อยู่
ได้ ปากมันบ่ดี
ครับ ชี้ก็ได้เจ้า เพราะว่าทั้งเทืองนี่มันก็ใส่เลย
โอ้ยอย่าใส่ไปหลายๆมัน โยกแยกต้องตรวจสอบแล้วกัน อาเทียแห้งรถเขาบ่ถึง
8แล้ว 9ได้อยู่พอนี่ มันต้องหนักไทยจักหน่อย ให้มันโยนไทยจักหน่อย
มันถึงว่าเฮีย นี่เดี๋ยวเจ๊ง
อีกพ่อ มึงแหนบมันโอ้ยแหนบมันลงอยู่
โอ้เคียงมันหุ่นนะลูก
เกียงมันได้อยู่ดอก
พุทธเอ็ด
เอาปิดท้ายก่อน
นี่
ได้อยู่
บ่ได้บ่ได้เดี๋ยว
พูดได้ปะ ปิดท้ายว่าได้เลย
ดันดันดันไปเตะขึ้นไปเท่กันไปค่อยเอายกขึ้น
ตั้งก็ได้พ่ออันนี้ตั้งเนี่ย
ตั้งแต่บ่ได้
ใส่อยู่นะลองปิดลง เอาปิดก่อนก็ได้ ปิดฝาก่อนก็ได้
แม่น
เดี๋ยว
ติดอ่ะ
มันติดมันขำมันนี่
โอ้
ขำจีดี นี่ของนี่ ให้กู2ถุง เท่าไหร่เราหมด
11เหรอ
11 12
11เหรอ
ว่าจะเอาประมาณ15เนี่ย
โอ้ย 2
ให้มันโยนท้ายหน่อย หนามันลอยไปหมดว่าหั่นนะ ต้องใช้ดากอีกว่า14 15
เอาปัญหาลองกันลูก
ครับ พ่อขึ้นไปน้ำอะไร
ค่อยขึ้นรถมอเตอร์ไซค์บ่
แม่น บ่ไปน้ำกันนี่นะพ่อจะได้รู้มันเคียงเลย จะได้บอกไปน้ำ
จอดใส่ไปนี่
จอดเสร็จแล้ว 15บ่หมดมัน
15
15ถุงนะครับ15ถุง เครื่องโนวาซื้อมา1,000ตอนนี้มันใส่ยังใส่สโลว์แต่ตัวนี้อยู่ตัวนี้เขาได้ใส่
ครับ
แสดงว่าได้อีก พอได้อีกว่า 20เลย
ไป 20เลย
ต้องถอยไปก่อน เดี๋ยวใส่20
มันเอาดี เอาใส่มากก็ได้
อ๋อเดี๋ยว
ปล่อย
อย่ามันล่มนะมันเอียงไว้จังซี่เลย
เอาใส่ข้างไหนข้างหลัง
ใส่ให้มันโยนหลังนิดหน่อยให้มันหนักหนามันจะไปหนังว่าใส่เขา
ข้างใน ครบ
ยางได้อยู่ ฝั่งนี้ยางฝั่งนั้นยางอีแบนนิดหน่อย20ถุง โอ้นั่งตรงกลางนี่เลย ไม่ค่อยบ่หนักเอียงทางนี้ สโลตัวเดียวอยู่เด้นี่มันได้ใส่สอง ถ้าเขาใส่เกียร์หนึ่งไปที่มันสิอื้อๆแต่ว่าถ้าใส่เกียร์สองแล้วมันอาจจะบ่ค่อยมีแฮง ยิงใส่สโลสองตัว มีสองตัวเลย
อ๋อ รอกินเดี๋ยว
เดี๋ยว ถอยหลังก่อน มันหนักมันโยนเดี๋ยวโยนออกนี่เลย เนี่ยใส่สโลสองตัวมันนี่เป็นอื้อๆจังซี่ล่ะแต่ว่าถ้าเขาคิดว่ามันไหวเขาก็ปลดเขาใส่แต่สโลหน้าเขาปลดสโลหลังเขาปล่อยสโลหลัง แต่มันไหวอยู่ เกียร์สโลภูเขา เกียร์สองนี่เกียร์หนึ่ง ถ้าเขาบ่เร่งหลายเคียงมันเป็นที่ล่ะเคียงมันเก่า สโลตัวหน้าตัวหลังบ่ได้ใส่แต่ว่าทางเรียบเก่งสิใส่เก่งสิปลดสโลหลังเบิ่งบ่ใส่สโลหลังแต่ว่าบ่ใส่สโลหน้า แต่ว่าสิใส่สโลหลังเพราะว่ามันเรียนอื้อๆคือยังว่าหันไหม
ลองแล่นธรรมดาที่รถมอเตอร์ไซค์เฮา
บ่ใส่ตัวเดียวใส่แต่ข้างหลังตัวเดียวทางเรียบธรรมดาน่ะวะ นี่ทางเรียบธรรมดาใส่ตัวเดียว วันนี้เรียนง่ายก็กัน อันนี้ยังใส่แต่ข้างหลัง มันได้เรียนดีกว่ากันใส่ตัวหนาอย่างเดียวมันเรียน ก็ยังเข้าเกียร์ว่าสุดนี่ล่ะ แต่ว่าเขามาทางเรียบเขาใส่แต่ตัวนี้ อันนี้ใส่แต่ข้างหลัง ใส่แต่สโลหลัง มันก็เลยลงแล่นม่วน แต่ว่าถ้ารถเปล่ามันแล่นบ่ดี